สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูโอในหน่วยการเรียนรู้โลกสวยด้วยมือเราค่ะ หัวข้อที่จะเรียนกันในวันนี้นะคะก็คือ ความหมายประเภทของสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติค่ะเด็กๆ
เช้าวันหนึ่ง วันที่อากาศสดใส ตุ๊กกี้กับตุ๊กแกชวนกันไปเที่ยวทะเล ลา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  ในขณะที่ทั้งสองนั่งรถอย่างมีความสุขนั้น ก็มาถึงทะเลสักที แต่ภาพที่เห็นกลับรู้สึกไม่ประทับใจเอาซะเลย ทำไมมันช่างสกปรกอะไรอย่างนี้นะ และทั้งสองก็คิดขึ้นมาได้ว่า เราต้องไปจัดการกับพวกเด็กที่เล่นเอาแต่เล่นโยนขยะกันแบบนี้ไม่ไหวเอาซะเลย อันดับแรกเราคงต้องสอนเรื่องการทิ้งขยะให้ถูกที่ซะหน่อยแล้ว ทำไมเธอทำอย่างนี้เนี่ย รู้ไหมมันไม่ดีต่อธรรมชาติและโลกของเรานะ ก่อนอื่นเราเรามารักษาสภาพแวดล้อมกันดีกว่า เราจะต้องมีถุงขยะแบบนี้ก่อนนะ ขยะเปียกใช้สำหรับทิ้งพวกเศษอาหารผักและผลไม้ต่างๆ ขยะรีไซเคิลหรือขยะแห้งใช้สำหรับทิ้งพวกขวดน้ำ แก้ว ใบไม้ที่เราต้องการ ขยะอันตรายใช้สำหรับทิ้งพวกสเปรย์ ยากันยุง หลอดไฟ ขวดแชมพูที่บรรจุสารเคมีต่างๆ และเราก็นำขยะที่นำขยะนั้นมาแยกให้ถูกที่ เอาล่ะ เท่านี้โลกจะสวยด้วยมือของเราช่วยกันทิ้งขยะให้ถูกที่ด้วยนะ
ค่ะ เรามาเรียนรู้ความหมายของสิ่งแวดล้อมกันนะคะเด็กๆ ทุก อย่างที่อยู่รอบตัวมนุษย์ทั้งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตนะคะเด็กๆ รวมทั้งที่เป็นรูปธรรมสามารถจับต้องได้และมองไม่และ ได้ และที่เป็นนามธรรมก็คือตัวอย่างเช่น วัฒนธรรมแบบแผนประเพณีความเชื่อของไทยค่ะ สิ่งแวดล้อมที่เกิดจากธรรมชาติ คือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในธรรมชาติ เช่น อากาศ น้ำ ต่างๆค่ะ เห็นไหมคะว่าสิ่งแวดล้อมอยู่รอบๆตัวเด็กๆนั่นเองนะคะ การบ้านวันนี้ครูโออยากให้เด็กๆกันค่ะ และเขียนคำว่าโลกสวยด้วยมือเรา แต่จะสวยได้อย่างไร เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาต่อกันนะคะ สำหรับการบ้านวันนี้มีแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย